เชื่อมโยงอดีตถ่ายทอดความสัมพันธ์ระหว่างผู้คนและโรงภาพยนตร์ Scala โรงหนัง stand alone แห่งสุดท้ายย่านใจกลางเมืองค่ะ เป็นผลงานศิลปะการแสดงสดทั้งจากศิลปินไทยและสหราชอาณาจักร ในเทศกาล Micro Festival Live at the Scala ที่เปิดประสบการณ์และมุมมองใหม่ที่ผู้ชมมีต่อโรงภาพยนตร์ค่ะ
Grow cold as girls grow old, and we all
จังหวะสนุกสนานในเพลง Diamonds Are Girl's Best Friend ไม่เพียงสร้างให้ภาพของมาริลีน มอนโร ดาวค้างฟ้าของฮอลลีวูด ให้กลายเป็นที่จดจำในฐานะหญิงสาวที่กล้าแสดงออกถึงความต้องการของตัวเอง ในภาพยนตร์เพลงเรื่อง Gentlemen Prefer Blondes หากยังสร้างแรงบันดาลใจให้ศิลปินไบรอัน ลอเบิลนำมาใช้เป็นส่วนหนึ่งของการแสดง Hold My Hand and We're Halfway There ที่เนรมิตล็อบบี้ด้านล่างของโรงภาพยนตร์ Scala ให้กลายเป็นห้องนอนส่วนตัว เปิดโอกาสให้ผู้ชมสามารถเข้ามามีส่วนร่วมปลดปล่อยตัวตน ด้วยการชมภาพยนตร์และเต้นรำไปพร้อมกัน ส่วนหนึ่งของหลากหลายผลงานในเทศกาลศิลปะการแสดงสดวิดีโอและงานจัดวาง Micro Festival Live at the Scala โดยใช้พื้นที่ของโรงภาพยนตร์เก่าจัดแสดงศิลปะเชื่อมโยงความสัมพันธ์ระหว่างผู้คนภาพยนตร์และโรงหนัง
So I think about this boy in his bedroom, and this is like me as a child, felt like I was dancing, and sometimes I felt really lonely. Sometimes I felt uh, just alone and happy.
ไบร อันลอเบิลบอกว่าผลงานของ
And I think that as soon as you put on the headphones and are, are looking at the mu- music and watching the video,
เขาได้แรงบันดาลใจจากการชมภาพยนตร์เพลงเมื่อ ตอนเด็กๆซึ่งพออยู่คนเดียวก็มักออกท่าเต้นรำไปตามตัวละครในห้องนอนส่วนตัวเหมือนเป็นการปลดปล่อย
you don't even
ซึ่งการเต้นกลางที่สาธารณะแบบนี้อาจต้องใช้ความกล้ามากขึ้น แต่จุดประสงค์คือการให้ผู้คนได้มาร่วมปลดปล่อยและเป็นตัวเองร่วมกัน
ก็ตอนแรกก็รู้สึกอายๆอะครับ แล้วตอนหลังๆแบบคนก็เริ่มลงดูน้อยลงก็เลยปลดปล่อยออกมาให้สุดเลยครับเต้นเต้นเก่ง แล้วแบบเขาเพิ่งแบบผมเต้นสิบนาทีอย่างเงี้ยเขาแบบเหนื่อยแล้วอะแล้วเขาเต้นแบบสามชั่วโมงอย่างเงี้ยเขาคงตายก่อนไม่ไหว
โรงภาพยนตร์ Scala เป็นหนึ่งในสัญลักษณ์คู่สยามสแควร์มาเกือบ ห้าสิบ ปี และเป็นโรงภาพยนตร์ stand alone แห่งสุดท้ายในย่านปทุมวัน ที่ผูกพันผู้คนมาหลายยุคสมัย ทำให้ Forest Fringe กลุ่มศิลปินจากสหราชอาณาจักร ใช้เป็นที่แสดงผลงานสะท้อนแนวคิดผ่านศิลปะภาพยนตร์และการแสดงสด ไม่เพียงเล็งเห็นถึงคุณค่าในฐานะหนึ่งในสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์โรงภาพยนตร์ไทย หากยังเป็นการเปิดประสบการณ์และมุมมองของผู้ชมผ่านผลงานศิลปะสร้างสรรค์
The Scala was the perfect one uh, for a number of reasons. One, uh, because there's so many uh, different locations in the Scala where we could place
แอนดี้ฟิลด์ผู้กำกับการ แสดง Live at the Scala บอกว่า Scala เป็นที่ที่สมบูรณ์แบบ
unusual performances.
เพราะนอกจากจะมีพื้นที่น่าสนใจ ยังมีสถาปัตยกรรมที่สวยงาม และเป็นโจทย์ที่น่าสนใจสำหรับศิลปินในการสร้างสรรค์การแสดงที่สัมพันธ์กับโรงภาพยนตร์
ส่วนหนึ่งมันไม่ใช่แค่หนังค่ะ มันคืองานสถาปัตยกรรมในนี้เราได้เห็นนะคะความเป็นมาในอดีต มันมีการเชื่อมต่อถึงปัจจุบัน เพราะฉะนั้นเราก็คิดว่ายิ่งมีโรงหนังเก่าๆที่ถูกเก็บไว้แล้วได้ถูกเข้ามาเป็นเป็นใช้เป็นมากกว่าที่ดูหนังนะคะเหมือนกับสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้เราก็คิดว่ามันดีอยู่แล้วแน่นอนแล้วก็ควรจะมีต่อๆไปค่ะ
เทศกาลศิลปะ Micro Festival Live at the Scala นอกจากจัดขึ้นเพื่อเป็นสื่อในการแลกเปลี่ยนมุมมองและทัศนคติผ่านผลงานศิลปะการแสดงอันหลากหลาย ยังมีส่วนทำให้ผู้ชมเห็นถึงความสำคัญและคุณค่าทางประวัติศาสตร์ และอิทธิพลของภาพยนตร์และโรงภาพยนตร์ ที่ยังคงผูกพันและส่งผลถึงผู้ชมจนถึงปัจจุบัน